สวัสดีค่ะเพื่อนๆและน้องที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เพจกัญญามิตรานะคะก็มาพบปะคุยกันเพียงเล็กน้อยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง การภาวนา เหตุที่เรามาภาวนามากมายหรือ ติดต่อต่อเนื่องมาเนี่ยก็เพราะว่าเรามี การเห็นธรรม ธรรมในที่นี้ของเราก็คือสัจธรรมแท้จริงก็คือโลกใบนี้ มันไม่แน่นอน แน่นอนคือมันต้องสลายไปหรือ มีการเปลี่ยนแปลงไปแน่ๆมีการเปลี่ยนแปลงการว่าสลายหมายถึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีบุคคลหรือมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้มากมาย แล้วการที่อยู่บนโลกใบนี้ก็คือมันมีทั้งวิทยาศาสตร์และศาสตร์ทางจิตวิญญาณ เราก็มีการพิสูจน์และมีการเห็นกันในเบื้องต้นหลายคนก็เชื่อหลายคนก็ไม่เชื่อ เราพูดมาเกี่ยวกับเรื่องแนวทางความคิดความเชื่อเกี่ยวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประกาศศาสดามาประกาศศาสนามาเนี่ย ว่าท่านจะต้อง ดำรงอยู่ถึง 5,000 ปีตอนนี้ก็ถึงพุทธกาลแล้ว แล้วก็เราจะพูดถึงเรื่องการเกิดการตายเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยถ้าหากเรายัง ไม่หลุดพ้นไป จากการเวียนว่ายตายเกิดอันนี้เพราะว่ามันเป็นกรรมสัมพันธ์แล้วก็วัฏจักร พระพุทธองค์คือพระพุทธเจ้าเนี่ยมาบอกชี้ทางชี้แนะว่า ถ้าบุคคลหรือเรายังคง ติดอยู่ในกับดักนี้ เราก็จะเกิดตายเกิดตายอยู่ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยก็เลยเป็นของธรรมดาแต่หลายๆคนนี่ไม่ได้คิดอะไรแล้วอ่ะ ฉันทุกข์เหลือเกินฉันต้องหาความสุขแล้วจะต้อง ไปในทางที่ฉัน หลุดพ้นในความทุกข์ในขณะนั้นปัจจุบันนั้นก็คือว่าต้องหากิน ต้องเลี้ยงชีพ บางคนจะรู้ แล้วว่า ทุกข์เนี้ย ไม่สามารถจะแก้ได้ด้วย ธรรมะหรือบางคนก็รู้แล้วว่าได้ด้วยธรรมะ ไม่ว่าจะฝั่งไหนที่จะคิดได้หรือคิดไม่ได้เนี่ย ยังไงก็ไม่หลุดพ้นแล้วเพราะว่าถ้าไม่มาหาทางดับทุกข์แล้ว ไม่เดินตามในแนวทางที่หลุดพ้นอันนี้ได้เพราะว่าพุทธองค์ท่านทรงประกาศศาสดาแล้วมาชี้แนะ ทางหลุดพ้นนี้แล้วไม่มีใครเข้าถึงหรือเข้าถึงได้น้อย ก็เลยไม่เชื่อและไม่เข้าใจ ส่วนเราคนหนึ่งนะที่สามารถที่จะเข้าไปพบเนี่ย จริงๆเราก็ไม่เชื่อนะตอนแรกๆเพราะเราก็เป็นคนที่ต่อต้านเลยล่ะเราบอกให้ตอนแรกๆเราจะไม่ฟังเหมือนกันว่า แม่หรือใครที่คำเทศของหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาเนี่ยที่จะพูดเรื่อง งมงายไร้สาระที่ แรกๆพอเราเข้าไปเจอเองสัมผัสเองเราเชื่อ แล้วมันมีความเป็นไปได้ แล้วเหตุผลหลายอย่างในนานาประการเนี่ยพิสูจน์ได้สัมผัสได้ แล้วถ้าเกิดเป็นไม่เป็นจริงแล้วทำไมยังคงมีคนบวชอยู่และยังมีคนที่ ศรัทธาและหลายคนหลายท่านก็มาพูดกันก็มีแนวโน้มใกล้เคียง แล้วก็ เราคนหนึ่งแหละเข้าไปปฏิบัติเองจากที่เราไม่ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อแต่เรามีความสัมผัสทางจิตวิญญาณเรื่องเห็นผีเห็นวิญญาณ เห็นประสบการณ์เห็นปรากฏการณ์แปลกๆหลายอย่างเนี่ยก็เข้ามา แต่ในระหว่างทางนั้นเราก็ยังมีความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ ไม่งมงาย แต่งมงายไปทางที่ในอัตตาของตัวเองในตอนนั้นแล้วก็คิดว่า ธรรมะนี่ ก็ไม่ได้ช่วยได้ 100% และธรรมะเนี่ยก็จะมีแฝงไปด้วย ผู้คนที่คิดผิดหลงผิดและเข้ามา แฝงอยู่ในกลุ่มก้อนของมิจฉาชีพกลุ่มก้อนของพวกที่ พุทธพาณิชย์ เราก็หลงไปอยู่ใน วงจรนั้นอยู่พักนึงเลยล่ะ และระหว่างทางเนี่ยแหละ ดีอย่าง แม้กระทั่งเราไปเจอเรื่องราวที่อยู่ในกลุ่มก้อนของมิจฉาชีพหรือ เขาเรียกว่าพุทธพาณิชย์หรือของที่ ผีเทพพรหมอะไรพวกนี้ที่เข้ามา เกี่ยวกับรูปเคารพรูปลักษณ์อะไรเนี่ยก็เราก็คนเป็นคนปกติเหมือนเพื่อนๆหรือคนทั่วๆไปที่มีความเคารพศรัทธา แล้วก็ถูกสอนถูกครอบงำทางจิตวิญญาณทางจิตใจแล้วก็ มีเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ พวกรูปเคารพพวก เทพต่างๆที่เขามาให้เรา เคารพนับถือ เราก็ยังแยกแยะไม่ออก แม้กระทั่งเป็นคนที่เป็น พ่อเป็นแม่หรือคนที่เป็นญาติหรือเป็นคนที่ทางช่องทางทางโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตก็ยังมีความงมงายความหลงเชื่อในทางผิดๆแล้วยิ่งวันนี้ทุกวันนี้หนักขึ้นกว่าเดิม ทำไมล่ะแล้วทำไมล่ะ เราถึงได้มาพูดถึงเรื่องนิพพานในวันนี้กับเพื่อนๆน้องๆเราเพิ่งมาพูดชัดเจนเนี่ยมากมายเนี่ย เมื่อ2 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราจะพูดย้ำเน้นเสมอเลยซึ่งเหตุผลก็เพราะว่าเราไปสัมผัสมาไปเจอมา ทุกอย่าง เราไปนั่งสมาธิภาวนานั่งกรรมฐาน แยกรูปนามกายจิตออกไปเจอและเราก็ทำหลายครั้งหลายหนจนสัมผัสและพิสูจน์ได้ เราถึงได้เชื่อและสนิทใจ แล้วอย่างเป็นเรื่องที่เราสัมผัสมาแล้วเนี่ย เราได้พบได้เจอได้คุยกับ ท่านที่ปรารถนาดีบอกให้เรามาช่วยบอกเพราะว่าตอนนี้ ผู้ที่ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณทางศาสนาเนี่ยหลายคนก็พยายามสู้หรือพยายามจะช่วยหรือพยายามจะทำเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว ถูกคุกคามถูก ล้มล้าง โดยคนที่ไม่เชื่ออย่างรุนแรง แล้วก็ขั้นตอนการอยู่ ของผู้ที่ดำรงสืบทอด ที่เรียกว่า สมมุติสงฆ์ ต่างๆนี่ก็ โดนกระทำย่ำยีและท่านเหล่านั้นก็จะต้องขึ้น ปฏิบัติ ก็มีน้อยนิดแล้วแหละแต่ก็ยังมีอีกมากที่เราไม่เห็นเกิดกันแต่ก็ยังน้อยสู้กับคนที่แบบไม่เข้าใจหลงผิดนี่มากกว่าเห็นไหมคะเพราะว่าหลายๆคนนี่ที่ไปบวชเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน มีผู้บรรลุธรรมไม่กี่องค์ไม่กี่ท่านแล้วก็ผู้ที่เข้าใฝ่ใจในปฏิบัติเนี่ยเมื่อที่เราเข้าไปพบหลังโลกวิญญาณเนี่ย ก็มีที่ผู้ปฏิบัติแต่ก็ยังไม่หลุดพ้นทางสายเข้าไปทางหลุดพ้นจริงๆยังอยู่ในวัฏจักรอยู่สุดท้ายก็ข้ามลงมาเกิดใหม่เยอะแยะเลย แล้วเราต้องเกิดตายกันมีกี่รอบถ้าสมมติอย่างเป็นโสดาบันแต่ต้องเกิดตายทั้งกี่รอบกี่ครั้งแล้วกี่ครั้งที่เราไปหลง ไปจุติอยู่บนสวรรค์เพื่อ พักรอการเกิดหรือตามวาระเนี่ย แล้วเรามาเกิดในช่วงที่หมดยุคของพระพุทธเจ้าไปแล้วเราจะพูดเสมอก็ต้องมีองค์พระพุทธเจ้าองค์ใหม่แล้วตอนที่ช่วงว่างเว้นเนี่ย ช่วงว่างเว้นอีกแล้วระหว่างทางเนี่ยก็มีภัยพิบัติ พวก ธรรมชาติเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะขึ้น แล้วโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็เกิดจากพวก จิตวิญญาณหรือวิญญาณที่ออกไปจุติเป็นพวกช่วงกลุ่มเชื้อโรคอะไรเงี้ยแล้วก็พวกสัตว์ร้ายหรือพวกอะไรเนี่ย แล้วก็พวกวิญญาณที่ค้างอยู่ เราเกิดอยู่ในกลุ่มก้อนที่ ความทุกข์ความระทมความเครียดแค้นและความติดค้างหลงผิดไม่ว่าจะติดค้างอยู่ในรูปของเชื้อโรคติดค้างอยู่ในเรื่องของสัตว์ เดรัจฉานอสุรกาย วิญญาณสัมภเวสี แล้วเราต้องเกิดมาเนี่ยในร่างกายซึ่งเป็น ศูนย์รวมของโลกอยู่แล้วเนี่ยมันพร้อมที่จะเปิดรับวิบากกรรมและตัวเราเองที่เกิดมาแล้วเนี่ย ก็พร้อมกับกรรมที่เราทำไว้จากความที่เราสงสัยเคลือบแคลงแล้วเราก็ไม่ได้มีการแก้ไข ไม่ได้มาชำระ มีแต่ความโลภหลงคิดว่าความรวยเงินตาที่ได้มาซึ่ง ขอให้มันได้ไปเถอะขอให้พ้นไปเถอะแล้วบนระหว่างทางที่เราหามาเพื่อความพ้นทุกข์ในวาระที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย มันมีแต่กรรมมีแต่ความเครียดแค้นมีความอิจฉาริษยามีความลงลัง จะบอกเสมอนะพระพุทธเจ้าสอนให้เราสามารถที่จะหาเงินทองได้แต่อยู่ในทางที่ถูกที่ต้องแต่การที่ถูกที่ต้องเนี่ยคนจะบอกว่ามันยากเพราะช่วงนี้มันมีคนที่ เลวร้ายคิดผิดหลงผิดแล้วก็เอาเปรียบกันมาก คนก็จะมองเปรียบเทียบและเห็นผิดว่าคนที่ทำผิดแล้วได้เงินทองคนที่ทำผิดทำชั่วผิดกฎหมายผิดกติกาเนี่ยแล้วได้ ช่องได้เงิน มีความสุขสบายมากกว่า คนที่เต้นแรงเต้นกาแก้ผ้าโป๊ปิดเสื้อผ้าน้อยชิ้น แล้วก็ใช้คำหยาบคายผิดเพศ ผิดวัย ทำยังไงก็ได้ให้ได้เงินมาซึ่งเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยน่าอิจฉาริษยาแล้วได้มาก็ ร่ำรวยมาจากทางผิดคิดว่าเงินทองนี่แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง เราก็ไม่ได้ แบ่งแยกตัวเองมาว่าต้องมาชำระจิต ที่ถูก และส่วนใหญ่ที่นะคนที่รวยขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็ทำบุญใช่สุดท้ายชาติหน้าอาจมารวยอีกรวยมาก็ทำกรรมอีกเบียดเบียนกันไปอีกเพราะว่าระหว่างทางก็มีคนเบียดเบียนต่อกันและกัน มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีทางหลุดพ้นแน่นอนเลยถ้าไม่แบ่งเวลามาเพราะฉะนั้นเราถึงแนะนำว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้เข้าไปถึง การหลุดพ้นอันนี้ด้วยการภาวนาปฏิบัติเข้าไปถึงสัจธรรมเข้าไปถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงให้เห็นว่าตัวเราเป็นของชั่วคราวและเรามีเวลาเพียงน้อยนิดและเราต้องตายทุกวินาทีลมหายใจเรามีค่าปฏิบัติให้ถึงที่สุดของที่สุด เราไม่ใช่คนที่มาอยากได้ใครดีที่ว่าทำคลิปมาแล้วเนี่ยเพื่อจะต้องการหน้าตาหรือเงินทองเพราะว่า เงินทองดีไหมดีแต่ว่ามันได้มาแล้วเนี่ย มันถูกไหม ถ้าเกิดว่าถูก ในทางที่ เอาไปทางที่ผิดตอนนี้ช่องทางโฆษณาเนี่ยมันก็มี มันก็เป็น